เจริญ ขึ้นไปแล้วครับ89 นัด 9 ชุดด้วยกัน
ค่ะการจุดพลุนะคะเกิด
จุดที่สวนอุทยานธรรมชาตินะครับ เฮได้ครับเฮได้ เฮได้ครับโบกไม้โบกมือได้ วายุพักเจ้าเวหาบินอยู่ข้างบน กรีดได้ครับกรีดได้ กรีดได้ครับวันนี้พวกเราชาวมหิดลมาสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีภาพหนึ่งนะครับ ทรงพระเจริญ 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 เดี๋ยวนะครับเก็บภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ดีภาพหนึ่งนะครับยังไม่หมดนะครับ89 นัด 9 ชุดด้วยกัน
นะคะวันนี้ค่ะในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะคะ
ขึ้นไปแล้วครับ
นะคะ
ส่งเสียงได้ครับส่งเสียงได้
เป็นพลุที่สวยงาม
นี่นะครับ สะท้อนกับตัวอาคารมหิดลสิทธาคารนะครับเป็นภาพที่ดีมากเลยนะครับแสงสีเสียงในปีนี้นะครับ นี่นะครับพวกเราชาวมหิดลนะครับรวมทั้งคนทั้งประเทศนะครับมาแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ เฮได้ครับเฮได้ร้องได้กรี๊ดได้
ยังไม่หมดนะคะ ทั้งหมด 9
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
สวยงามมากเลยนะคะ
นี่นะครับสวยงามจริงๆตระการตาจริงๆนะครับ
89 นะคะ
บทยังครับผมไม่ได้นับ ครับตอนนี้ก็ พิธีได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวท่านอธิการ
ค่ะ